สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีนี่ค่ะ น้องกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋า phillip lim นะคะ ไซส์มินินะคะ อันนี้คือแบบว่ากำลังดีเลยนะคะ เป็นไซส์มินิก็จริง แต่ว่าจุของได้เยอะมากมากมากเลยนะคะ คือว่าคุ้มจริงๆเลยนะคะ ที่ซื้อน้องใบนี้มานะคะ แล้วน้องก็เป็นใบสีดำแล้วก็เป็นสีทองนะคะ คือตัดกันแบบว่าสวยงามมากเลยนะคะ ใบนี้นะคะ ก็ซื้อมานะคะ นี่เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดอุปกรณ์ให้ดูนะคะ ว่าซื้อมาแล้วมีอะไรบ้างนะคะ ขออนุญาตถอดแว่น โอเคมาค่ะ ก็คือว่าน้องใบนี้นะคะ ตอนที่ซื้อมาก็จะมีนี่ค่ะ มีถุงพลาสติก พอเราแกะถุงพลาสติกออกมานะคะ เนี่ยถุงพลาสติกเขาก็จะมีแบรนด์ของเขาว่าเป็น phillip lim นะคะ phillip lim แล้วก็จะเป็นไซส์ O/S นะคะ phillip lim mini ใบนี้นะคะ ก็มันจะมีปีบอกด้วยปีใบนี้ก็ซื้อมาในปี 2021 นะคะ เพิ่งซื้อมาตอนประมาณต้นปีนี้เองนะคะ น่าจะประมาณมกราหรือว่ากุมภานี่แหละค่ะ จำไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ใช้งานมาแบบสมบุกสมบันจริงๆนะคะ เวลาไปไหนนะคะ ก็ส่วนมากจะใช้น้องใบนี้เป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่าคือน้องอ่ะเป็นหนังทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็คือเป็นรอยยากมากเลยนะคะ ใบนี้คือแบบใครได้มาคือคุ้มสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราแกะถุงกระดาษ เอ้ย พอเราแกะถุงพลาสติกใบนี้ออกมานะคะ ก็จะมีเป็นถุงผ้านะคะ ถุงผ้าใบนี้ก็ใบใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย เขาก็จะเขียนว่า 3.1 phillip lim นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของน้องกระเป๋านะคะ จริงๆน้องใบเนี้ยนะคะ เขาก็จะหุ้มมาด้วย ไม่ได้หุ้ม คือไอ้ใบพวกเนี้ยมันจะมีพวกเนี้ยค่ะ ใส่อยู่ในกระเป๋ากันกระเป๋าแฟบแบนนะคะ อันนี้ก็เก็บเอาไว้ คือแบบว่าอุปกรณ์ยังอยู่ครบเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้น้องมาเมื่อตอนต้นปีนี้เองนะคะ อุปกรณ์คือแบบว่าครบมากเลยนะคะ แต่ว่าคิดขายไหม ไม่คิดขายเลยค่ะ เพราะว่ามันคือแบบมันดีมากเลยนะคะ คือแบบจุของได้เยอะจริงๆนะคะ เนี่ย น้องอ่ะเนี่ย คือใช้งานมาโดยไม่มีการแบบว่า ดูแลเท่าไหร่นะคะ เนี่ยยังไม่มีรอยเลยอ่ะ ยังหารอยไม่เจอเลยอ่ะเนี่ยค่ะ คือแบบ แล้วน้องเป็นอะไหล่สีทองคือสวยมากเลยนะคะ ก็คือ นี่สายอ่ะสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ที่ซื้อมาเพราะว่าแบบ ชอบอ่ะ คือไปอ่านรีวิวมาแล้วเขาบอกว่าน้องอ่ะเป็นหนังทั้งใบนะคะ แล้วก็เป็นหนังที่เป็นรอยยากมากเลยนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้เราอ่ะตัดสินใจซื้อ โดยแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยอ่ะ เพราะว่าแค่ได้ยินเขาว่าเป็นรอยยากมาก นี่ก็แบบว่ามันน่าสนใจแล้วใช่ไหม แล้วคือแบบ น้องก็แบบน่ารักอ่ะ เนี่ย จะบอกก่อนว่ามันสามารถสะพายแบบ crossbody ได้ด้วยนะคะ นี่อันนี้คือการสะพายแบบ crossbody นะคะ ก็ปรับระดับสายได้ให้มันเท่ากับความสูงของเรานะคะ ถ้าคนไหนนะคะ ตัวเล็กกว่านี้ อันนี้ตัวเราเองสูงประมาณ 162 นะคะ ก็จะปรับ สายอยู่ที่ ตรงไหนอะ คือปรับสายอยู่แบบ อ๋อ มันมีสายให้แบบว่าหลายรูมากเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยรูที่1 2 3 4 5 ของเราใช้รูที่6นะคะ นี่รูที่6 คือถ้าใครตัวเตี้ยหรือว่าตัวสูงก็ดีนะคะ มันก็สามารถปรับสายเพิ่มได้อีกเลยนะคะ ตามความสูงตามความเหมาะสมของ แต่ละคนเลยนะคะ อันนี้ก็ อะไหล่ทอง แล้ว คือสายอะ สายก็เป็นรอยยากอะ คือแบบทั้งใบเลยอะ มันเป็นรอยยากมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ สามารถที่จะ แกะออกได้นะคะ ใครแบบ บางทีไม่ชอบใช่ไหมคะ ไม่ชอบ สาย ไม่ชอบสายนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นถือแค่น้องกระเป๋าใบนี้ใบเดียวคือแบบว่าจบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถือออกงานนะคะ ถือแบบ ชิลๆ ไม่ต้องใช้สายนะคะ คือแบบว่า ถือได้หมดเลยอะ คัสเหรอ เนี่ย ถือแบบเนี้ย สวยอะ ถือแบบนี้ก็ได้ เก๋มากเลยค่ะ นี่หรือว่าถือแบบ ถืออันเดียวอะ มือเดียวอะ เก๋มากเลยอะค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ น้องเขาจะมี แบบว่าให้เราเก็บด้วยแบบติดกระดุม หรือว่าใครที่ไม่ชอบติดกระดุมนะคะ ก็สามารถแกะถอดออกได้นะคะ น้องก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ แกะถอดออก เพื่อที่จะเปิดกระเป๋าข้างในนะคะ เนี่ย แกะถอดออกแล้วก็เปิดข้างในตัวตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นซิปล็อกนะคะ ให้เรา กดเข้าหากันนี่ แล้วมันก็จะเด้งออกมา แต่ตามรีวิวอะเขาบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นรอยง่ายนะคะ ตรงอะไหล่ทองตรงนี้จะเป็นรอยง่ายนะคะ บางคนเขาก็บอกว่า ไม่ต้องไปกดปิดบ่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดเข้ากดออกบ่อยนะคะ มันจะทำให้น้องเป็นรอยได้ง่ายนะคะ ตรงขอบอะไหล่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็แบบว่าบางทีก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง ถ้าไม่ติดนะคะ ก็จะใช้เป็นการเนี่ยค่ะ อันนี้แทนเป็นการแบบ ติดกระดุมแทนนะคะ น้องก็ เคลื่อนที่ไม่ได้แล้วอะนี่ขนาดไม่ได้ ติดนะคะ ก็ปล่อยแบบประมาณนี้เลย ส่วนตัวจะไม่ค่อยติดอยู่แล้วนะคะ ก็จะแบบปล่อยแล้วก็ผูกเป็นกระดุมตรงนี้แทนนะคะ คือ มันได้อะ <laughs> คือดีอะ และตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อีก คือดีมากเนี่ย ใครจุของเยอะนะคะ ก็รูดให้สุดเลยเนี่ยค่ะ น้องก็จะหน้าตาเป็นอีกแบบนึง เดี๋ยวขอ เอาของออกมาก่อน คือใส่ของได้จุจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะมี AirPods กระเป๋าตังแบบยาวเลยนะคะ มีกุญแจรถอีก2อัน <laughs> พกเข้ามาอีก2อัน เพิ่งจะใส่เมื่อตะกี้เองนะคะ เดี๋ยวขอใส่สายสะพายก่อน นี่นะคะ ใส่สายสะพายแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าปล่อยๆได้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะคะ เดี๋ยวจะลองรูดซิปขึ้นให้ดูนะคะ ว่าถ้าสมมติเราใช้แบบรูดซิปขึ้นจะเป็นยังไง นี่ อันนี้คือหน้าตาน้องแบบว่ารูดสุดเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ไม่ค่อยติดมันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะเป็นรอยอะค่ะ ตรงอะไหล่ เราก็จะแบบ ปล่อยๆ แล้วก็ใช้เป็นติดกระดุมตรงด้านบนแทนนะคะ อันนี้คือหน้าตาตอนที่น้องติดรูดซิปสุดเลยนะคะ จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ ถ้าเราไม่รูดซิปเลยอ่ะ มันก็จะทำให้เราจุของได้น้อยลงนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีผลต่อการใช้งานเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราแบบพกพาของไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะคะ เราก็เป็นแบบว่าเป็นประมาณนี้ไปแทน เนี่ยค่ะ ก็สามารถปรับระดับ ตามความสูงของเราได้เลย นี่ คือใบเนี้ยขอบอกเลยว่าใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ คือแบบใช้แบบไม่กลัวเป็นรอยเลยนะคะ คือแบบใช้แต่ว่าถามว่ารักไหม รักมากเลยนะคะ ใบนี้แบบ ยังมีกลิ่นหอมของหนังอยู่เลยอะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ แล้วก็จะ เก็บรักษาน้องเอาไว้นะคะ แบบกลิ่นใหม่ ยังมีอยู่ เดี๋ยวมาใส่ทีละอันให้ดูดีกว่าว่าใส่อะไรได้บ้าง เวลาเราใช้นะคะ มันก็แล้วแต่ความชอบอีกนั่นแหละ เราอะชอบแบบ รูดซิปลง เพราะว่ารูดซิปลงมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่ถ้าเรารูดซิปลง
Hey, check this out though. I gave you 10 a week ago.
รูดซิปลงก็จะเป็นแบบประมาณนี้ ก็คือจะแบบว่าสวยอีกแบบหนึ่งเลย
Bro, but times is getting hard, so I'ma need to see that
อ้าว อันนี้มันเข้าไปข้างในนี่ค่ะ ชอบแบบนี้มากกว่า แบบนี้มันจะดูแบบ
Colgate.
มันดูแบบสวยอะเนี่ย
But little do you know I'm posted right up in your
แล้วชอบมากเลยนะคะ กระเป๋าที่เป็นอะไหล่ทองเนี่ย คือแบบ เห็นแล้วแบบกรี๊ด อย่างกระเป๋ากุชชี่เองนะคะ
send a message now. And you holding to my money like you
เนี่ย อันนี้คือกระเป๋ากุชชี่ใช่ไหม อะไหล่ทองเหมือนกันอะ เป็นอะไรกับกระเป๋าดำอะไหล่ทองก็ไม่รู้ คือแบบชอบมากเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวน้องกุชชี่ใบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ มีรีวิวน้องกระเป๋ากุชชี่ใบนี้อยู่นะคะ แล้วก็สะพายได้แบบหลายแบบมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดดูแล้วก็กด ชอบกดถูกใจอะไรกันได้เลยนะคะ มา นี่ อันนี้ก็คือแบบแล้วแต่ความชอบ คือ โดยส่วนตัวจะชอบแบบนี้มากเลย
You think I
เนี่ยค่ะ
about all them payments? Boy, I'm on your ass with my mask on just like I'm Jason. I know that you bound to get complacent.
มาค่ะ เดี๋ยวจะเปิดน้องกระเป๋าให้ดูนะคะว่าน้องสามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ข้างในก็คือจะมีกระเป๋าใบเล็กนะคะ เอาไว้ให้เราใส่ของได้อีกนะคะ เผื่อว่าอยากจะใส่บัตรหรือว่าใส่เอกสารที่สำคัญสำคัญนะคะ เป็นแบบว่าอันเล็กๆนะคะ ก็สามารถใส่เข้ามาได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ตาอยู่นะคะ เป็น 3.1 Phillip Lim นี่ แล้วก็ตรงข้างหลังตรงนี้ก็จะมีเลขนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีเลขประจำกระเป๋าของแต่ละใบเลยนะคะ คือแบบสภาพข้างในคือสภาพใช้งานจริงนะคะ คือแบบใช้บ่อยมากที่สุดในบรรดากระเป๋าที่มีเลยนะคะ ตั้งแต่ได้น้องมานะคะ ก็คือใช้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ให้เพื่อนดูกันนะคะ ว่าปกติแล้วเราใช้ใส่อะไรบ้าง หลักๆเลยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเป๋าสตางค์ค่ะนี่ค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะได้มาจากเพจเก็บสตางค์นะคะใบนี้ก็เหมือนกับว่าอะไรอะคนที่มูอะค่ะแบบมูนิดๆมูเรื่องเงินทองนะคะใบนี้เขาบอกว่าเขาจะเลือกสีตามวันเกิดให้เราใบนี้ก็แบบว่าถ้าเราใช้แล้วอะมันจะเหมือนกับว่าทำให้เราอะรู้สึกไม่ค่อยอยากใช้ตังค์ทำให้เราอะเก็บตังค์ได้มากขึ้นนะคะตรงตามแบรนด์ของเขาเลยคือแบรนด์เก็บสตางค์นะคะใบนี้ก็ใส่เข้ามาเลยค่ะ1ใบนี่กุญแจรถปกติก็ใส่อันเดียวแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแว่นตาค่ะแว่นตานี่แว่นตาก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะคะก็จะเอามาใส่ในกระเป๋าใบนี้ด้วยนี่ค่ะแล้วก็มี AirPods ด้วย AirPods ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะนี่มันยังเหลือที่อีกนิดนึงอ่ะแต่ไม่เป็นไรเอาแบบว่าใส่หลักๆเลยก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็จริงๆมีลิปสติกด้วยที่ขาดไม่ได้นะคะลิปสติกก็สามารถใส่เข้ามาได้อีกนะคะหรือว่าเป็นแป้งพับนะคะก็ยังสามารถใส่เข้ามาได้อีกนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆก็จะเห็นพื้นที่นะคะที่อยู่ด้านบนตรงนี้ยังสามารถใส่ของเพิ่มเติมได้อีกนะคะคือแบบว่าน้องเป็นใบเล็กที่สามารถใส่ของได้เยอะจริงๆนะคะคือแบบว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะอันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ต้องกดปิดก็ได้นะคะเราก็แค่ประมาณนี้หลักๆเลยก็ตัวเราเองนะคะก็จะใช้แบบว่าติดกระดุมข้างบนแทนนี่ค่ะติดไปเลยนี่แล้วมันก็จะล็อกให้เราเองอะคือทั้งๆที่เราไม่ได้ใช้อันนี้ใช่ไหมเพราะว่ากลัวมันเป็นรอยแล้วก็แบบปล่อยแล้วเราก็โอเคพร้อมลุยค่ะตามมาเลยนี่ค่ะมาเนี่ยค่ะสะพายข้างก็สวยสายเป็นรอยยากนะคะคือตัวกระเป๋าก็เป็นรอยยากนี่ค่ะสวยมากเลยนี่นี่ค่ะเนี่ยคือแบบสะพายไปไหนก็ได้คือแบบดีงามมากเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้นะคะอยากให้ทำคลิปดีๆอะไรออกมานะคะก็คอมเมนต์ไว้กันคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่พูดไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าเพิ่งไปทำการจัดฟันมานะคะก็จะพูดแบบว่าติดๆขัดๆบ้างนะคะอันนี้เป็นการจัดฟันรอบ2แล้วด้วยวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะกับน้อง Phillip Lim นะคะมินิใบนี้นะคะนี่คือแบบน้องแบบสมบุกสมบัติมากเลยนะคะแบบพกพาไปไหนไปกันแบบสายลุยนะคะเหมือนเจ้าของเลยนะคะวันนี้นี่น่า รักมากเลย กดติดตามกันด้วยนะคะ กดติดตามไปนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะได้มาสอนเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์หรือว่าซื้อของออนไลน์นะคะ ซื้อยังไงให้คุ้มนะคะ แล้วก็มาเก็บตังค์ไปด้วยกันนะคะ มาแบบค่อยๆพัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะ ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ